มาพี่น้องมากิน <laughs> ฟักทองสังขยา ติ๊กต็อกเป็นเหตุสังเกตได้ ตอนนั้นนะพี่น้อง มันงามงาม ต้มไปต้มมาหวยค่าเล่นแต่ติ๊กต็อกเลย หันมาอีกเทีย ต้มจนว่ามันเละข้าหมองพี่น้อง เดี๋ยวหอยจะซิมให้เบิ่ง มันก็ได้อยู่นะ เห็นไหม ข่อยต้มจนว่าดีนะไฟบ่ไหม้หม้อพี่น้อง <laughs> ติ๊กตอกเป็นเหตุสังเกตได้ ฟักทองสังขยาของนาง มาเด้อกินน้ำกัน อร่อยคือเก่าละพี่น้อง ต้มโดนจนว่ามันเละ มีผู้ใดเคยเห็นฟักทองสังขยา เห็นแต่เขาผ่าออกเป็นสีงามๆมันพี่น้อง ข่อยก็ไปเบิ้งเที่ยวที่หนึ่งนะก็ว่า มันก็ยังโอเคอยู่ข่อยก็ผ่านไปข่อยก็ไปเล่นติ๊กต็อกติ๊กแม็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 ก พอข่อยไปเบิ้งอีกรอบนึงสังขยาข่อยแตกข้าหมอง โอ้ย ไม่อยากเมามอยไม่อยากเศษ ดีนะไฟบ่ไหม้หม้อข่อยต้องเปลี่ยนซึ่งใหม่ เป็นเอามาก คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะมากินฟักทองสังขยากัน เดี๋ยวหมีจะบรรยายรสชาติฟักทองสังขยาให้ฟังนะคะ มันร้อนมากค่ะ รสชาติมันก็จะหวานกลมกล่อม เพราะว่ามันมีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็หวานฟักทองแล้วก็มันกะทิด้วยค่ะ รสชาติมันจะกลมกล่อมหอมชื่นใจค่ะ ถึงสภาพหน้าตามันเป็นอย่างนี้ แต่รสชาติมัน สุดยอดเวอร์วังอลังการงานสร้างค่ะ เหมือนพระราช อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนที่ภัตตาคารเลิศหรูอลังการงานสร้างอะไรประมาณนั้นค่ะ หน้าตาไม่สวย แต่ชิมแล้วใจไรรสชาติถึงใจนะคะ จะบอกให้อยากให้เพื่อนๆมาได้ชิมค่ะ จะได้รู้ว่า ฟักทองสังขยาที่นางหลงเล่นติ๊กต็อกเพิ่ม <laughs> มันเป็นยังไง มันแซ่บมากค่ะ อืม ครับเออพี่น้อง ที่แรกนะคะใส่ไข่ ก็เหมือนว่ามันไม่เต็ม พอมันพอมันฟูขึ้นมันก็เต็มฟักทองพอดี ถ้าลูกขนาดนี้นะคะ คือไข่สีฟองพอดี แต่อย่าเล่น ติ๊กต็อก เพลินนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้ เลิศหรูเวอร์วังแบบนี้ค่ะ เลิศมาก เลิศเลิศเลิศจริงๆ อืม ฟินเวอร์